สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดู ในวงท่อค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็จะมาทำปุ๋ยหมักในวงบ่อให้ทุกคนได้ดูนะคะ แล้วก็การหมักในครั้งนี้ก็คือใช้เวลามาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะทำการปลูกต้นมะเขือที่เราเตรียมไว้ค่ะนำลงไปปลูกในนี้เลยนะคะ วิธีการทำปุ๋ยหมักในวงท่อนะคะ เราก็จะนำ เศษใบไม้เศษหญ้านะคะ ปูพื้นข้างล่างก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มีเศษอาหาร ต่างๆนะคะ พวกเศษอาหารในครัวเรือนนะคะ ก็จะ เทไปในนี้นะคะ ทุกคนเราจะไม่ทิ้งไว้ที่ไหนนะคะ แล้วก็จะมีขี้เถ้าในเตาถ่านนะคะ ทุกคนที่เราเก็บสะสมไว้เราก็จะมาเทในนี้ให้หมดเลยนะคะ ก็จะเป็นผงขี้เถ้าที่เราก่อไฟเสร็จนะคะ เราก็จะเอามาเทในนี้ ในนี้นะคะจะไม่มีดินเป็นส่วนผสมนะคะ ทุกคนก็คือว่ามันสะสมมานานมันก็จะมีประมาณครึ่ง ครึ่งบ่อค่ะทุกคน ในนี้นะคะเราสามารถปลูก ผักไปได้เลยนะคะ โดยการนำดินค่ะทุกคนนำดินเทลงไปในนี้นะคะ แล้วก็ คลุกเคล้าลงไป ให้พอประมาณนะคะ กับพวกเศษอาหารในนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะนำ ต้นมะเขือค่ะทุกคน มาปลูกในนี้นะคะ การทำแบบนี้นะคะ เวลาเราเติมดินลงไป เศษอาหารต่างๆที่อยู่ในนี้ก็จะกลายเป็นปุ๋ยค่ะ จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย ให้ต้นมะเขือหรือต้นพืชผักของเรานะคะ เจริญเติบโตและงอกงามค่ะทุกคน ทำให้ต้นไม้ของเราโตเร็วค่ะ แล้วก็ เราก็ไม่ต้องซื้อปุ๋ยมาใส่นะคะ เราจะใช้ในนี้ก็จะเป็นปุ๋ยในตัวไปเลยนะคะ จะทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้บ้างนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น ถังหมักเหมือนกันค่ะ ที่เราเอาดินมาเติมนะคะ เราก็จะทำปลูก เราก็จะทำการปลูกมะเขือเทศลงไปนะคะ อันนี้ก็คือลงต้นมะเขือเทศไปแล้วนะคะ ในนี้ก็จะหมักแบบ เดียวกับถังเมื่อตะกี้เนี้ยค่ะ แล้วก็พอเรามีเศษอาหารอะไรเราก็ทิ้งลงไปเหมือนเดิมค่ะทุกคน แล้วก็จะมีต้นมะเขือเทศที่เราเหลือไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะหาที่ปลูกเพิ่มเติมนะคะ